Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Risa จะพาทุกคนมาทำแกงเผือกอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ Risa จะไม่ได้แกงใส่ปลาย่างนะคะ Risa จะแกงใส่ปลากระป๋องค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องนำเผือกมาปอกเปลือกก่อนนะคะทุกคน เผือกที่ใช้แกงจะเป็นเผือกพันหัวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อของเผือกพันนี้จะมีความมันเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะทุกคน เผือกนี้ Risa ก็ได้มาจากบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ปลูกไว้เนาะ อยู่ในสวนของคุณแม่นะคะ Risa ก็ได้ไปขุดนำมาไว้แกงค่ะ สำหรับเผือกก็ทำได้หลายเมนูนะคะทุกคน นอกจากจะนำมาทำเป็นขนมหวาน บวชเผือก เผือกฉาบ เผือกชุบแป้งทอด บัวลอยเผือก เผือกกวน หรืออีกมากมายหลายเมนูเลยนะคะ นอกจากแปรรูปเป็นขนมหวานไว้ทานเล่นยังสามารถนำมาแกงได้ด้วยนะคะทุกคน หลายๆคนไม่ทราบว่าเผือกสามารถนำมาแกงได้นะคะ เอ่อ Risa อยากให้ทุกคนลองนะคะ ทุกคนลองนำมา เอ่อ แกงแบบ Risa นะคะ นำมาแกงทานดูอร่อยนะคะทุกคน โดยเฉพาะแกงป่าแกงส้มนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักขะแยงนะคะทุกคน ลองนำผักขะแยงมาใส่นะคะ จะหอมและเข้ากันมากๆเลยค่ะ เมื่อปอกเสร็จแล้วนำเผือกไปล้างน้ำนะคะ ทุกคนล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำเผือกมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ก็มีปลากระป๋องนะคะ มีพริกแกง ใบมะกรูดหอมกระเทียมกระชายนะคะ ที่ Risa จะใช้ในวันนี้ เมื่อน้ำเดือดเราจะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตามด้วยปลากระป๋องค่ะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยนะคะทุกคน ชอบรสไหนก็ใส่ปรุงลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เผือกลงไปนะคะ รอจนเผือกสุกนะคะ ทิ้งไว้สักพักเนาะ ให้เผือกสุก จากนั้นสุดท้ายเลยเราก็จะใส่ผักขะแยงนะคะทุกคน นี่ก็เป็นผักขะแยงที่ Risa เตรียมไว้นะคะ ซึ่ง Risa ได้ซื้อมาปลูกไว้หนึ่งกระถางเนาะ ปลูกไว้เองนะคะ เวลาทำกับข้าว Risa ก็จะไปเก็บมาใส่นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวรอให้เผือกสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เมื่อเผือกสุกเดี๋ยวเราใส่ผักขะแยงลงไปเลยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เผือกก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่ผักขะแยงลงไปค่ะ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ สำหรับหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปจบแล้ว อยากทานแกงเผือกแบบ Risa อย่าลืมไปหาวัตถุดิบมาทำทานกันนะคะทุกคน รับรองจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานแล้วจะติดใจนะคะทุกคน แล้วก็จะทำทานแบบบ่อยๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ Risa ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Risa นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานแกงเผือกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ